ทำไมถึงกินมา10 กว่าปีเพราะผมรู้แล้วว่ายาหยงเหิงนะเรา กินเข้าไปแล้วเพราะอาหารทุกอย่างเนี่ยมันเป็นพิษสารเติมเต็ม เราอยากให้ดูแลเราร่างกายแข็งแรงคือตอนนี้คือกินหยงเหิงเหมือนยาสามัญประจำบ้าน
ถูกต้อง ที่บ้านหนูขายหลงเหิงไม่ได้
อันนี้ ใช่ดื่มเช้าดื่มเย็นดื่มเช้าดื่มเย็น
ใช่
ยังไม่มีระบบก็ยังดื่ม
ถูก
แต่ตอนนี้พอมีระบบปุ๊บเนี่ยคือเราเป็นทวีคูณไงเข้าใจไหมเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ บุคลิกภาพเราตัวเราและทีมเรา
ใช่
แล้วคราวนี้เรามีพี่เลี้ยงที่เข้ามาเพิ่มนะ เพราะพี่เลี้ยงที่เขาจะคอยสนับสนุน ทำไมถึงไปเปิด center ตรงนั้นเพราะเรามั่นใจเรื่องยาแล้วเรื่องแผนแล้วเรื่องความเชื่อแล้วแล้วก็คุณใหญ่แล้วทำยังไงพี่เลี้ยงที่กำลังจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้เราเอาปัจจุบันนะ
อืม
เอาปัจจุบันเพื่อเราจะเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกัน
ใช่
แล้วก็เพราะเรามองเห็นเรื่องรายได้ครับ
อืม
เพราะทุกคนต้องการรายได้
อืม
ต้องการรายได้แบบยั่งยืนแบบเร็วด้วย ใช่ไหมครับ ถ้าไม่งั้นผมไม่เสียเวลาที่จะตามองค์กร เพราะตามหนึ่งอันดับแรกคือให้เขามารับรู้ก่อน
อืม
รับรู้เหมือนกับเราเนี่ย ใช่ไหมครับ โดยที่มี อะไรครับอย่าง คุณดาวันคุณไพศาลเนี่ยเขาขึ้นตำแหน่งแล้ว super founder เพราะอันนี้คือการันตีเลยว่าเขาทำแล้วเขาได้แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะ พาเราเนี่ย ไปทิศทางเดียวด้วยระบบแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขายื่นมือมาเราไม่รับไอ้ตรงนี้แหละถ้าเขายื่นมือมาเรารับมันก็ร้องเพลงเดียวกันเลย
ใช่
เพราะทุกคนนั้นศักยภาพดีหมดเพราะว่าดีเรื่องอะไร1 บวก 2 1 บวก 2 1 บวก 2ที่ผมเห็นเนี่ยคือเรื่อง
อืม
ทำยังไงจะเอาเงินเนี่ยเพราะเราต้องการเงิน 7,550 บาทเนี่ย พูดแล้วขนลุกนะครับ เราต้องซื้อเอง เราต้องบริโภคเอง แล้วก็ที่เห็นสำคัญคือ เมื่อก่อน มันไม่มีพี่เลี้ยงช่วย และ ทุกคนเขาไม่มีความรู้เหมือนเราทำให้เขาแต่ตอนนี้เรามาปรับใหม่
อืม
เพื่อจะให้ พีระมิดสามเหลี่ยมเหมือนมานั่งคุยกัน
ใช่
ระหว่างสายตะวันบุญสิทธิ์จวนปิยวัน
อืม
ผมเป็นพี่เลี้ยงผมก็ต้องหาพี่เลี้ยงข้างบน
อืม
ที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมมั่นใจคือน้องระหว่างกับคุณไพศาลเนี่ยเขาเป็นเจ้าของไอมา และเขา เรียนรู้กับท่านประธานเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนกว่า ที่ผ่านมาเราไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะปัจจุบันนี้พีวีเกิดอะไรเกิดเพราะเราไม่อยากให้ไปทางมันอ้อม
ใช่
ที่ดีที่สุดครับก็เพียงแต่ว่าวันนี้ผมทำหน้าที่ของผม คือในเมื่อผมเห็นผมได้ผมเชื่อแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอานักเรียนของผมเนี่ยคือมาเรียนใหม่คือเราเรียนใหม่ก็มาเรียนใหม่ก็มาเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเอา ที่เขามี ไม่ใช่วิญญาณครับเอาตัวเป็นๆมา
ใช่
ใช่คือระบบจะแตกได้ต่อเมื่อเอาคนเข้ามา ระบบจะแตกได้มีคนใหม่เข้ามาเพิ่ม
เอาคนที่มีชีวิต อืมใช่
ถ้าทุกคนคลอดลูกทุกคนคลอดลูกทุกคนคลอดลูกมันจะโยงไปนั่นเลยครับ
มันจะโยงมาหาระบบเลยพี่
แล้วทำไมผมถึงมาวางเพชรใหม่
1 บวก2 1บวก2
ครับลูกผม ทั้งหมดเลยครับ เขาต้องการเรื่องอะไรเงินครับ
เออ
ต้องการเรื่องอะไรอาชีพครับ แต่ที่อาชีพตอนทุกวันเนี่ยคือมันหยุดไม่ได้ แล้วมันทำคนเดียวมันได้คนเดียวแต่อันนี้ อย่างที่น้องน้ำมันพูด มีเหรอผมจะให้พี่มีวันไม่ได้ให้คุณสิไม่ได้
ถูก
เพียงแต่ว่าหนึ่งเรามาคุยกันก่อน มาสร้างสายสัมพันธ์กันก่อน
ใช่ อืม
ให้รู้จัก อันนี้คือ upline อันนี้คือ downline อันนี้คอยช่วยเหลือเรา
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อก่อนนั้นคือลบไปเลยว่าเราพึ่งพาใครไม่ได้ต้องพึ่งตัวเอง มันทำให้เรามีจุดยืนคือความแข็งแกร่ง
อืม ค่ะ
แต่ที่เราเข้าใจก็คือหมายถึงว่าเราไปเรียนคอร์สของบริษัทมาเนี่ยเราไม่ให้เสียชื่อแน่นอน
อืมใช่
แต่ยิ่งน้องเขาน้องตะวันกับคุณไพศาลเขาไปทำตรงนี้มาก็เป็นข้อดีของเขาที่ ทุกอย่างเอามาเพิ่มเพราะคุณใหญ่เขา คอยเสริมอยู่แล้วว่าคนไหนเอาจริงแค่นี้
ใช่ อืม
แต่ตรงนี้คือผมก็ ทำหน้าที่ของผมก็เพราะมันต้องพูดออกจากใจ
ใช่
เพราะว่าไม่ใช่ว่าหนึ่งคุณย้ายมาคุณก็ทำเหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่เลยครับ
แล้วล่ะพี่ ไม่ใช่ ถ้าทำเหมือนเดิมไม่อยู่ที่เดิม
ใช่ก็วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณ
อืม
น้องดาหวันกับคุณไพศาลซึ่งเป็น upline ตรงเลยนะครับ upline ตรงนะถ้ามีอะไรเราติดตรงไหนอะไรตรงไหนเนี่ย เราสามารถที่จะเอาคนของเราเนี่ยเข้ามาเคลียร์
อืม
เข้าใจแล้วก็ทำงาน
อืม
ถ้าทุกคนได้ตังค์หมดนะไม่มีใครหยุดหรอกพี่เลี้ยงจะมากเลยครับ
ใช่ ยังบอกพี่ปิยวันไงถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถาม
ก็ อยากจะให้ห้องนี้เต็มอยากจะให้ห้องสำนักงานของเรามีแต่คนของเราครับ
อืม อืม อืมใช่
เพราะทุกวันนี้เขาต่างคนต่างไป แล้วทุกวันนี้ที่พี่เคยเห็นนะหนึ่ง ผู้นำของเขานะไม่มีความสามัคคีคือไม่มีระบบ
อืมไม่มีระบบ
ทุกคนนั้นคุยกันไม่ได้เลย
นี่
อืม
เราก็อยากจะบอกหน่อยของเราคือ
ได้เขาเสริมเลยครับเสริมเลยครับผมก็ประมาณนี้แหละ
เราต้อง
พูดเลย
มีความคิดก่อนว่าเราจะวาง step ยังไง เริ่มต้น
พูดเลย พูดเลย
วางแผนการทำงานของเรายังไง
อืม อืม
ถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าหนึ่งมีคนช่วยเหลืออยู่แล้ว
อืมใช่
มี upline
อืม
มีคุณใหญ่มีใครจะใครช่วย
อืม อืม
ไปทำงานไปในทางเดียวกัน
อืม
อยู่ที่เราวางแผน
อืม
อยู่ที่ความเชื่อของเราว่าเราเชื่อแค่ไหน
อืม
ว่าเราจะสำเร็จไหม
อืม
เราจะ วางรูปแบบงานของเรายังไง
ครับ
เพราะว่าคน ที่จะช่วยเราพร้อมจะช่วยแต่เราต้องวางรูปแบบงานของเราเอง
อืม
อันนี้เราถึงจะเดินได้
ถูกต้อง
เพราะว่า แผนงานของเรานั้นมันต้องอยู่ใน step ของเรา
การวางแผน
เรา เราต้องเป็น upline ของคนข้างล่างต่อไป
เหมือนที่น้องดาบอกที่ 1จะแตกสองได้
อ่า
เราต้องไปรู้ว่าสองคนของเราคือใครเอาคนที่กินยาเราจริงคนที่ใช้สินค้าเราจริงๆเป็นพื้นฐานก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปดูแลระบบ
อ่า อืม
ทุกอย่างจะอยู่ใน Key Five Success ทั้งหมด
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็วางแผนงานก่อน
ครับ
อืม
ว่าจะทำยังไง
ลุงพูดเลย ลุงพูดเลยอนุญาตให้พูดเลย
อืม โอเค
ก็นี่แหละก็มีแค่นี้
พอพูดต่อหน้าเขานี่แหละเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ที่เสริมอะ ที่จะช่วยเสริมนะต้องมีความเชื่อเราต้อง วางระบบเราเองว่าเราจะทำยังไงแล้วจะไปชวนใครมา มัน